เจริญสุขเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคม ศสี่หนึ่ง โดยสมมุติว่าเป็นวันที่สิ้นปี เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงกว่า จะเป็นวันเปลี่ยนตัวเลขจากหนึ่งเป็นสอง โดยสมมติว่าปีใหม่ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ เฉพาะเปลี่ยนตัวเลขจากสี่หนึ่งเป็นสี่สองตัวเดียว ความจริงในเดือนมกรา มีมาตั้งแต่เรายังไม่เกิด เดือนธันวาสามสิบเอ็ดธันวา มันก็มีมาตั้งแต่เรายังไม่เกิด เกิดมามันก็มี เดือนธันวาสามสิบเอ็ดเดือนธันวาเหมือนกัน แล้วก็วันที่หนึ่ง มกรามันก็ของเก่า เอามาเปลี่ยนเป็นพศ ก็ว่าปีใหม่ โดยสมมุติว่าปีใหม่เปลี่ยนตัวเลขตัวเดียว ตามปกติของโลก มีเฉพาะวันหนึ่งคืนหนึ่ง จากวันหนึ่งคืนหนึ่งเป็นสัปดาห์ สี่สัปดาห์มาเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเรียกว่าหนึ่งปี จากเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสิบสองเดือน เรียกหนึ่งปีสมมติว่าหนึ่งปีหรือหนึ่งพศ ก็เดือนเก่า วันกับหนึ่งวันของเก่า หมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ละวันแต่ละคืน หนึ่งปีมีสามฤดูกาล อย่างปีใหม่ปีเก่าเขาสมมุติว่าเดือนธันวาสามสิบเอ็ดเหมือนวันนี้ พอเที่ยงคืนก็จะเป็นขึ้นปีใหม่วันที่หนึ่งเปลี่ยนพศไปแล้ว จากสี่หนึ่งมาเป็นสี่สองเรียกปีใหม่ คือคืนกันไปตามภาษาของชาวโลก เดือนมกราอีกนั่นแหละ นี่คือความจริงของสังคมเราในโลกเรา ดังนั้นพุทธองค์จึงเตือนสาวกทั้งหลายวันคืนล่วงไปล่วงไปเธอทำอะไรอยู่ มีความหมายลึกซึ้ง แต่ละวันแต่ละคืนผ่านไปนี่เธอทำอะไร อันนี้ท่านเตือนสติเฉพาะสาวก ผู้ปฏิบัติธรรม สมัยพระองค์ยังทรงมีพระชนอยู่ ได้จารึกไว้ในไตรปิฎก เพราะนั่นคือความไม่ประมาท แต่ชาวโลกเขาไม่ได้คิดหรอก มองไม่เห็น เป็นปีใหม่กันนึกคึกคืนกันไปเที่ยวจาริก กลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอน เยี่ยมญาติพี่น้อง ไปสนุกสนานกัน ขี่รถขี่เรือไป บางทีก็มีอุบัติเหตุ ไปทางเรือก็เรือจม ตายในน้ำ ไม่ว่าบนบกในน้ำมันก็ตาย แต่ละปีแต่ละเดือนที่ผ่านไปถึงหกปี มันมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ว่าอัคคีภัยโจรภัย มันก็มีกันทุกปี ฉะนั้นจึงเตือนสาวกทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาผู้สนทะ ในธรรมาปฏิบัติจงเน้นหนักในการภาวนา เพื่อทำจิต ให้มีสมาธิ ให้มีสติปัญญามอง ด้านในให้เข้าใจเรื่องจิตควบคุมจิต ให้มีอารมณ์ สมาธิมีอารมณ์กรรมฐาน หรือนามรูปเป็นอารมณ์ เมื่อจิตดับ ถ้าอารมณ์สมาธิก็ไปชั้นพรหม ถ้าอารมณ์รูปนามอย่างน้อยก็สกิทานาคามี หรือ ทำลายความรู้สึกที่นึกนามรูป ทำให้จิตว่าง ความคิดนึกปรุงแต่งไม่มี ก็เป็นพระชินาศพ มีอารมณ์นิพพานเป็นที่ตั้ง ให้เจตสิกนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ นั่นเขาเรียกว่าโลกุตระภูมิ เป็นอสังขตธรรมธรรมที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง เรียกว่านิพพานังปรมังสุญญ์ ศูนย์สมมุติ ศูนย์ธรรมเป็นนามารูป แต่อุบาสกอุบาสิกา ยังมีภาระในผูกพันในการทำมาหากิน ต้องดิ้นรนขนขวาย เพื่อเอา ทรัพย์สมบัติมาประกอบอาชีพ ประจำวันประจำเดือน ตลอดทั้งปี เดี๋ยวนี้มันจึงแตกต่างกันในพุทธศาสนา แต่ละวัดแต่ละแห่ง ดังนั้นสำหรับการ พัฒนาด้านจิตมันต่างๆกัน ที่จริงและอันเดียวกันนั่นแหละ ทีนี้คนชี้นำนี่สำคัญเลย คนเราไม่ถึงจุดหมายปลายทางและประมาท คนเห็นความจริงขึ้นแล้ว เขาจะไม่ทำหรอก ถ้ายังทำอยู่มันก็ยังมีบุคคลอยู่ เอาของหลอกบุคคลอยู่ อันนี้เป็นเครื่องวัดให้รู้เลย เขารู้แจ้งเขาจะไม่หลอกใคร เพราะไม่มีบุคคล ไอ้สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั้นมันครอบงำอยู่ ไม่มีบุคคลมันก็ไม่มีมนุษย์มันมีมนุษย์คนก็ไม่มี อันนี้มันจึงดับศูนย์แต่ละวันไป อันนี้เราพูดโดยสมมุติ ในฐานะเราอุบาสกอุบาสิกา ผู้แสวงหาสัจธรรมคือความจริง แต่ละวันแต่ละคืนมันได้ผ่านไป ไม่ว่าฤดูหนาวฤดูแล้งฤดูฝน มันแค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง หลวงพ่อเองเรียนมาหมดหมอดูต่างๆเดี๋ยวนี้เลิกดู คนเราเนี่ยมาเห็นความจริงขึ้นว่าเราไม่เกิดจากกลางวันก็กลางคืน ไม่ตายกลางคืนก็กลางวันสองลักษณะ มันมีอยู่อย่างนี้ มีมาแล้วตั้งบรมศักดิ์ แล้วมันก็มีต่อไปจนเราตายไปมันก็มีอยู่อย่างนี้ วันเดือนปีมันก็มีมันอยู่อย่างนี้ เพียงแต่ตัวเลขตัวเดียว เดินหน้าเรื่อย แค่นี้เขาก็สมมุติว่าปีใหม่ ที่จริงเมื่อเดือนมกรานั่นแหละ วันที่หนึ่งนั่นแหละ อย่างปีนี้เราได้ทำ สร้างวิหารขึ้นวางศิลาฤกษ์ วันที่หนึ่ง เดือนหนึ่งพศสี่หนึ่ง เขาเรียกตองหนึ่ง ถึงบัดนี้เดือนสุดท้ายเป็นสามสิบเอ็ดธันวาคม สี่หนึ่งจะสิ้นสุดลงไม่ช้า จะเปลี่ยนจากสี่หนึ่งเป็นสี่สองขึ้นเรียกว่าปีใหม่ ก็เดือนมกราคมวันที่หนึ่งเนี่ยแหละ เป็นอยู่อย่างนี้ แต่ทางโลกเขาไม่ได้คิดไม่ได้พิจารณา รอบหนึ่ง แต่ละวันแต่ละทีนี่มันเอาชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะมีวิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครองเสื่อมไปสิ้นไป มันมีอายุไขของมัน อย่างน้อยก็ร้อยกว่าปีอย่างวัตถุถาวรต่างๆมันเสื่อมในตัวของมันเองไปทนต่อดินฟ้าอากาศไม่ได้ นี่คือสัจธรรมผู้เจ้าไม่ได้สร้างมา ท่านมาตรัสรู้ท่านก็มาเห็นความจริงสอนหลักสัจธรรมที่ปรากฏอยู่ในตาเรา ปรากฏในหูเรา พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นมนุษย์พ่อแม่พี่น้องเป็นมนุษย์ตายาติต่างๆเป็นมนุษย์ แต่ท่านมีความสามารถเป็นปูชนียบุคคล มาตรัสรู้อนุตตรสมมาสัมโพธิญาณนั้นคืออะไร พอท่านได้ทำเพ็ญเพียรมาเป็นเวลาหลายสิบปี สร้างบารมีมา จนได้มาตรัสรู้ เมื่อเผยแผ่ธรรมะให้ง่ายขึ้นให้ปฏิบัติขึ้น มุ่งสู่โลกุตระภูมิ แต่เดี๋ยวนี้เกจิอาจารย์ต่างๆเอาธรรมะพุทธองค์ไปหากินกันต่างๆนานา แบกแนวไปหมด คนโง่มันมากก็ต้องหลงไหลใฝ่ฝันไปในทางที่ว่าของวิเศษของอะไรต่างๆนี่คือความไม่รู้จริง วันเดือนปีนั้นมันของเก่า เดือนธันวาก็สามสิบเอ็ดของเก่าสิ้นพศ สิ้นเดือน หนึ่งมกรามันก็ของเก่าซ้ำๆซากๆอยู่นั่นเอง มาพิจารณาแล้วไม่ได้อะไรเลย แม้จะอาหารการกินลงไปในท้องมันยังออก และเอาอะไรกับข้างนอก โดยนั้นพุทธองค์จึงว่าเป็นเครื่องอาศัยของบรรพชิตสี่อย่าง อาศัยทหารกินดับความหิวไปวัน อาศัยเสื้อผ้าที่เขาถวายให้มาเป็นเครื่องนุ่งห่ม ปิดกายกันเหลือบกันยุง อาศัยเสนาสนะกุฏิวิหารอะไรต่างๆที่เขาผูกให้อาศัยกันแดดกันฝน อาศัยยารักษาโรคยามเจ็บไข้ได้ป่วย บำบัดทุกข์บำรุงสุขหายก็หายไม่หายก็ตายอยู่แค่นี้ เพราะนั้นไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาเลย มีตัวเลขตัวเดียว แต่สังคมนั้นน่ะ ทางโลกเขาดิ้นรนกัน มีตรงนี้ไม่พอมีตรงนั้นไม่พอ นั่นคืออะไร ผู้มีมากก็ยิ่งดึงรนมาก ฉะนั้นพุทธองค์จึงว่าพองอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่ม มีตัวตัณหา คนเรา แต่ละวัน จากวันเป็นสัปดาห์ สี่สัปดาห์เป็นเดือน ที่สองเดือนเป็นปี เปลี่ยนเลขตัวหนึ่งสามสิบเอ็ดธันวา แต่ต่อไปมันก็ถึงฤดูหนาวมันก็สามสิบเอ็ดธันวาสิ้นปีแล้วปีเก่าอีกแล้วเขาว่าปีเก่า มกราอีกเขาก็ปีใหม่อีกแล้ว เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสอง จากสี่สองเป็นสี่สามตามลำดับตัวเลขตัวเดียว เพราะนั้นเราในตั้งเกิดมานี่เสื้อผ้าขาดมากี่ชุด ปีหนึ่งขาดไปชุดหนึ่ง อย่างผ้าปีหนึ่งเปลี่ยนผ้าครั้งหนึ่ง รองเท้าขาดไปกี่คู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเสื่อมไปสิ้นไปทุกเวลานาที ได้คิดถึงข้อนี้หรือเปล่า หลวงพ่อเองเนี่ยนอนอยู่หน้าวัด ดูคนเขาวิ่งไปวิ่งมาไม่ว่ารถมอเตอร์ไซค์สามล้ออะไรเดินไปเดินมา ย้อนมาดูเราสมัยก่อนบวชเช่นเดียวกันเลย มีทางเข้าวัดไม่เข้าผ่านไปผ่านมาเหมือนกัน อันนั้นคืออะไรจึงมารู้ความจริงว่าความโลภครอบงำปกปิดจิตเราให้มืดมนมองไม่เห็นวัด มองไม่เห็นราคาโบสถ์มองไม่เห็นพระ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อบวชมาเป็นเวลาสามสิบปี รู้ความจริงแล้วว่า แต่ละวันดับไปสิ้นไปทุกเวลานาที ตายวันตายคืน ไม่แนว เรามาบวชเราฝึกสมาธิฝึกสติให้สมบูรณ์ เราได้ธรรมะ ธรรมโมหะเวรสติธรรมจารี ทำแลย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม